เขากำลังถ่ายรูปอยู่
อันนี้เดี๋ยวเราไปข้างหลังบ้าง
คำถามสุดท้าย
ข้างหลังนะฮะอยากให้คนข้างหลังได้มีโอกาสร่วมสนุกบ้างนะครับพี่คนนี้ทำหนังสั้นอีก
เชื่อได้เลยว่าคำถามสุดท้ายมีโอกาสทุกคน
เอา ตรงนี้นะฮะจะเป็นส่วนของข้างหลังและรอบข้างนะครับผม
อ่า
รอบครับรอบข้างเลยครับรอบข้าง
เอาง่ายๆอันนี้ง่ายๆเลยนะครับผม
ครับผม
ใครที่ รู้ตัวนะครับผม
ต้อง
ว่าสวยเหมือนศิริต้าเนี่ย
ใครนะครับรู้ตัวว่าสวยเหมือนสิริต้านะฮะ
มีใครรู้ว่าสวย
ขึ้นมาเลย
ขอให้เดินตรงมานะฮะไม่เอาพลอยเชอร์มานไม่เอานะฮะ
เหมือนซีริต้าไหมคะ วิกกี้ตรงนี้เลยนะคะวิกกี้
ต้องสิริต้าเท่านั้น
เอาสวยเหมือนศิริต้านะขึ้นมาเลยขึ้นมา
วิกกี้
อ่า
เลยขอสามคนด้วยกันน่ะ
ใครก็ได้ค่ะที่คิดว่าตัวเราเองสวยเหมือนซีริต้า
เอาไฟดับแล้วฮะ ไฟดับแล้วเหรอครับเนี่ย
ขึ้นมาเลยค่ะสามท่านมีไหม
ไฟป้ายดับ อ่ามีมาแล้วฮะมาแล้วฮะขอเชิญนะฮะ
มาแล้วหนึ่งท่านนะคะ
ก็ก็ลองนะ
หนึ่งท่าน
อ่า
อ่า
คนเดียวเหรอครับเพียงผู้เดียวเหรอครับเนี่ย
มี
อะไรนะฮะ
มีใครไหมคะ
เรา โอ้ตุ๊กกี้มาแล้วครับข้างหลัง
โอ๊ยคน
อย่าอย่าคิดว่าจะลงง่ายๆนะฮะมานี่นะครับดาวครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ครับครับผมอะไรฮะ
อ่ะครบแล้วสามท่าน ไม่ต้องเขินนะคะไม่ต้องอายคนเยอะแยะนะคะ
อ่าสามท่าน
อ่ะเอาง่ายๆเอ่อยังไงดีล่ะ
ใครดี
ให้บอกสโลแกนของตัวเองและโพสท่าที่คิดว่าสวยที่สุดและโดนใจที่สุดมา
อ่า
อโพสนะไม่เต้นนะฮะอโพส
โพสท่า
อ่า
ที่คิดว่าตัวเองเด็ดสุดเลิศสุดแล้วมีสโลแกนของตัวเอง
เลิศที่สุดอ่าเลิศสุด คุยกับใครครับ
อย่างเช่น
เอาละฮะอ๋อ
ถามลูกกอกไงถามลูกกอกอยู่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับเอาลูกกอก
กระซิบมา เออถามลูกกอกเออ
สงสัยเหมือนกันว่าถามอะไรอะคะ
เออ
เอาไอคอน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่เขาไม่ได้ฟังอะไรผมพูดเลยใช่ไหมนะ
เอางี้ให้พูดคำว่า อะไรนะ
อะไรนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
แฟชั่นไลฟ์สไตล์
แฟชั่นไลฟ์สไตล์แล้วก็โพสท่า
อ่า
เอ็กซ์เอ็กซ์
ใช่
สวยๆ
สวย
อ่า
นะคะ
ที่สุดแฟชั่นไลฟ์สไตล์เราจะคำนึงถึงความสวยงามบนใบหน้านะครับ
สวยที่สุดอ่า ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ผมความสวยงามของร่างกายความสวยงามท่าที่โพสและสำเนียงนะครับ
สรีระนะฮะ
อ่
สำเนียงด้วย
เอ อได้
า เอาสำเนียงเสร็จ
คิดว่าทำได้ไหมครับเนี่ยสามท่านนี้ อืมได้
ได้ค่ะ
ถึงไม่ต้องใช้ไมค์นะได้ยินทั่วห้างเลย
เธอไม่ต้อง เสียงเธอนี่ไม่ต้องใช้ไมค์จริงอย่าลืมนะคะพูดคำว่าแฟชั่นไลฟ์สไตล์ใช่ไหมคะเอา
ไม่ทำอะไรหรอก
แฟชั่นไลฟ์
ครับ
สำเนียงเป็นของตัวเราเองเลยที่คิดว่ากินใจพี่ดิวที่สุดอ่
สไตล์
ครับ
าคนไหนก่อนดี
คนไหนก่อนดีครับ
คนไหนก่อน
เอามาเอาอันนี้เอาไว้คนสุดท้าย
ใช่
อ่าคนนี้คิดว่าจะทีเด็ดนะ
ต้องคนสุดท้ายเท่านั้น
ค่ะ
ทีเด็ดครับคนนี้
ทีเด็ดเลยนี่ต้อง
คนนี้ก่อนเลย
คนแรกคนแรก
คนแรกครับ
โพสท่าแล้วพูดว่าแฟชั่นไลฟ์สไตล์ค่ะ
จัดเต็มนะจัดเต็มนะอย่าให้อายเขาครับ
จัดเต็ม
อย่ายั้งครับอย่ายั้งไว้
ขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่ายั้งไม่เป็นไรไม่ต้องอายถึงแม้คนจะเยอะเนี่ยก็ไม่เป็นไรคนเยอะคนเยอะ
โอกาสมาแล้วต้องจัดเต็มค่ะ
ปล่อย
เขาดูเราทุกคนอยู่
ปล่อยนะฮะเลียราดเนี่ยปล่อยไปเลย
เราอย่าไปแคร์สื่อนะคะ
ครับ
อย่าไปแคร์
แต่สื่อแต่สื่อแคร์เราครับ
เออเอาขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยแล้ว เนาะ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
อ่า
อ๋อยังครับยังครับขอคนนี้ก่อนฮะโอ้โห
เอาเลย
ขอคิว
มีมีซ้อม
คิวแรกนะคะ แฟชั่นไลฟ์สไตล์
วะ บินแล้วเหรอครับเนี่ย
เก่งอ่ะ ขอดู เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่พี่พี่ดิวไม่เห็น
เอาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะ
เออ
ใหม่ครับเอาใหม่ครับอะไรนะฮะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ เอ้ยแต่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 
อ่ะต่อไปคนต่อไปค่ะ
เออดูดีดูดีอ่า
ติดคอแล้วฮะอ่ะคนต่อมาครับ
จัดเต็มเหมือนกันนะคะพี่จัด
ต่อมาจัดเต็ม
คน
เต็ม
จัดเต็ม
นี้ผมขอดูเต็มๆนะฮะคนนี้คนนี้คนนี้ขอดูเต็มๆครับ
จัดเต็มพี่ดิวขอดูเต็มเต็ม
ไอ้โทษครับเหยียบเท้าเหยียบเท้าพี่ เหยียบทุกคนเลยครับยังไงครับ
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยถือช่วยถือไว้ก่อนเดี๋ยวจะ
เอ
อ่าครับแล้วเอา
ไม่ไม่ไม่
อ
คืนเขาด้วยนะครับบีบี
จะแอบกดเบอร์นะคะ จะแอบกดเบอร์ใช่ไหม
ผมจะถ่าย
ถ่ายรูปไว้เลยครับคุณ
ถ่ายให้เป็นที่ระลึกเนี่ย
ดิวรูปนี้คุณดิวถ่ายนะฮะ
อ่าคุณดิวถ่ายรูปให้ด้วยอ่ะ
อ่ะ พร้อมไหมครับ
แฟน พี่พูดว่าแฟชั่นไลฟ์สไตล์ค่ะโพสท่าเลยค่ะ
ขึ้นมาถ่ายรูปเหรอครับ อ่า ว้าว
อ่า
เร่าร้อนจริงใจและร้อนแรง
นะครับ ก็ท่าน่าจะเป็นแบบว่าในแบบดูเบอร์แมนมากเลยนะฮะ
เขินทำไมพี่ ผมเขิน ได้ครับ
ภาพนี้นี่พี่ดิวถ่ายให้กับมือเลยนะคะเป็นที่ระลึกนะคะ
ครับผม และแล้วก็มาถึง
แล้วแล้ว
เปลี่ยนหน้ากากเลยดูพี่
ตัวเกรงของเราไอ้ตัวเก่ง นะครับ
ตัวเกรง
ครับ
ทางนี้ครับ
อามาแล้วคนนี้ ตัว
เรา
นี่ขนาดยังไม่โพสนะคะ
เก่งที่ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่
เออเราเชียร์เธอนะเราเชียร์นะอย่าแพ้นะสู้
คนนี้ขอแบบว่าโฟกัส
เต็มที่
จัดเต็มนะคะ
หนักๆเลยขอหนักๆเลยวันนี้
เออ
มาเต็มคนนี้มาเต็ม
ขอขอก้าวหน่อยตรงนี้เลยครับก้าวหน่อยตรงนั้นเลย
เต็มเหรอฮะ
อ่า
ครับ
แคทวอล์กครับ
เออ ขอขอไม้ด้วยขอขอไม้ด้วย อ้าว one two three ไป
เอาเลยสิ ครับ ดึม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 
แฟชั่นไลฟ์สไตล์
คือเขารับจ้างเดินแบบบ่อยนะคน้นี้ผู้หญิงคนนี้
ได ได้เลยได้เลยแฟชั่นไลฟ์สไตล์
เดินแบบที่แฟชั่นบ่อยฮะไปเดินแบบแฟชั่นบ่อยไหมฮะแฟชั่นแฟชั่นไอแลนด์เหรอฮะ
นี่ก็ซื้อตัวมาจากปารีสนะ
อะไรฮะ
เดินแบบบ่อยไหมครับเดินแบบบ่อยไหมครับ
คนนี้
เดินแบบบ่อยฮะ
เป็นงานอดิเรกอ๋อ
ครับ
รับจ้างเป็นบางงานเอาอ๋อได้ครับผม
จิ้มลิ้มเชียร์
เขาชอบชอบ
เอาชอบ
เฮ้ย
ให้คน
ชอบ
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
นี้แหละ ให้คนนี้แหละ
ให้คนไหนให้พี่เราเลือกอ่ะ
ให้คนนี้เลยแหละ
อ่าเอาเลยครับ
นะ ใบเดียวครับ
ใบเดียวสิครับเอาไปกี่ใบครับ
เหลือใบสุดท้ายแล้วครับ
ไม่
อย่าเสียดายสิครับเอาเอาพี่ดิวไปเลยไหมฮะ
เอาไปซีหลอกสีเอาได้พี่
ได้ได้ได้
ถ่ายรูปได้ได้ครับถ่ายรูปพี่ดิวฮะ
มาครับ
อย่าไปกินพี่เขานะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แต่ว่า อีกสองท่านนะคะไม่ต้องเสียใจไปนะคะเรามีของรางวัลปลอบใจให้เหมือนกัน
ครับผม
คร
ให้พี่ดิวมั
บ
นี่ให้พี่ดิวเหรอครับอ๋อนี่
อบให้เลยนะคะ
ขอบคุณคร
พี่คนนี้ขอบัคุณมากนะครับ
บขอบคุณนะครับ
ค่ะถ่ายรูปได้นะคะ
ผมถ่ายรูปให้ไหมอ๋อได้แล้วใช่ไหม
เรียกออกไป
มามาผมถ่ายรูปให้มามามา
พี่ดิวออกใหม่ได้
อ่ะหนึ่งสองสาม เหมือนโปรโมทหนังเลยนะฮะ สี่ขุนเขา
กล้องไหนดีคะกล้องไหนดี
จะเป็นอ่ะอีกรอบนึงเราสามคนผัวเมียนะฮะ หนังใหม่นะฮะหนังใหม่
กับหนังเรื่องหนังเรื่องอันนี้เป็นละคร
วางแผง อ๋อแล้วครับ
อันนี้ห้าเรื่องที่ห้าของสี่หัวใจขุนเขา
อ๋อ
ทรพีไม่รักครับ
ทำไมพี่ไม่ล่ะ
โอ้โห
โอ้โหเรียกได้ว่า
ไม่น้อยหน้ากันเลยนะฮะ
เรียกกันไปแล้ว
มีรางวัลอีกไหมฮะรางวัล
หมดแล
นี่ข้วดน้ำก็แจกขวดน้ำครับพี่ดิวกินไว้ถ้าอยากได้ฮะพี่ดิวกินไว้ขวดน้ำ
ว
ขอกลับไปกินต่อแล้วกันนะ
พี่ดิวห่วงมากขวดนี้
ไม่ใช่ถ้าถ้าเกิดเอาไปเนี่ยติดหวัดได้เพราะว่าตอนนี้เป็นหวัดอยู่ครับผม
หมดแล้วเติมหมดแล้วเติม อ๋อใช่ครับ อ่าครับอ๋อหายไวๆนะครับ
อ๋อยอม มีใครยอมติดหวัดไหมคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
อย่ายอม
อะไรนะฮะ
ใครยอมติดหวัดไหม
เลยครับ อย่ายอมเลยครับอย่ายอม
มีใครยอมไหม
มีใครอยากรู้ข้อมูลส่วนตัวพี่ดิวอีกไหมครับเนี่ยอ่ะพี่ดิวครับรับครับพี่
เลยครับ ครับ
รับ
อ่า
ขอบคุณครับ
มอบ
แบรนด์นะฮะ
เออ
ให้กินอ่า
โอ้โห พี่ดิวถือไหวไหมคะเดี๋ยวหนู
ขอบคุณครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
กลับบ้านให้
อันนี้ อันนี้แบรนด์อ๋ออ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แบรนด์ มามาเดี๋ยวมามาผมถือให้โอเค
แต่ผมไม่ไว้ใจคุณนะคุณถือ
เดี๋ยวมาละเอาโอเคครับเดี๋ยวถือให้นะฮะ
เออคุณ ผมไว้ใจพี่ผู้หญิงคนนี้มากกว่า
โอเคครับโอ๊ยอ้าวหล่นแล้วฮะ
งานเลยงานไง
เอาเป็นของผมแล้วครับตอนนี้
พี่ดิวบอกว่าไม่ไว้ใจผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้เลยอะ
ครับผมอ่ะมี